ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony ในอีเวนต์จับตัวลับไดมอนด์นะคะ เรายังไม่ผ่านขั้น 4 เลยทุกคน แต่ว่าใกล้จะผ่านแล้วนะคะ อัพอีกนิดหน่อย พลังรวมของเราอยู่ที่ 213 พลังที่แนะนำอยู่ที่ 234 นะคะ ส่วนหัวอยู่ที่เลเวล 32 ส่วนตัวอยู่ที่เลเวล 31 เชื่อว่าหลายคนนะคะ น่าจะผ่านขั้นที่ 4 แล้วก็กำลังต่อสู้อยู่ในขั้น 5 แล้ว เดี๋ยวเราจะตามไปนะคะ เพราะว่าเราติดภารกิจในการเดินทางไปมา ก็เลยไม่ค่อยได้กดเกมนะคะ เมื่อวานก็เลยไม่ได้อัพคลิปด้วย ก็จะมาอัพคลิป วันนี้รวบเลยละกันนะคะ อันดับ community ยังไม่ตกอันดับนะคะตอนนี้ ยังอยู่ใน top 100 อยู่ ตอนนี้ก็มีไข่ทั้งหมด 5/50 แล้วนะคะ ส่งม้าไปหาไข่ต่อไป เรายังไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเลยนะคะ ตอนนี้สะสมเพชรอยู่ที่ 250 ว่าจะเก็บเพชรซื้อ ควายจริงจังนะคะ ยังไม่ได้เลย ขาดอีก 500 นะคะ ก็จะได้ควายจริงจัง แล้วก็ อยากได้ตัวละครแล้วอ่ะ อีเวนต์นี้ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเลยทุกคน เออใช่เรา ล้อมรวมของตกแต่งเอาไว้นี่นะ เดี๋ยวมากดรับก่อนนะคะ เผื่อได้ อัพ โอเค ได้มาเพิ่มแล้วนะคะ เราก็มาอัพพลังได้ นี่ เรียบร้อย เราสามารถผ่านขั้นที่ 4 ได้แล้วนะคะ Trixie เราก็เปลี่ยนชุดแล้วด้วยนะคะ อยู่ในเลเวล 33 ทั้งส่วนหัวและส่วนตัวเลย เราจะมาจัดการบอสกันนะคะ กว่าจะผ่านขั้น 4 นะคะ ใช้เวลาตั้งหลายวัน แล้วทีนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ 4 วัน 20 ชั่วโมงนะคะ ต้องเล่นอีก 3 ขั้น ขั้น 5 ขั้น 6 ขั้น 7 โดยที่ไม่มีผู้ช่วย เราต้องขยันเล่นแล้วนะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงปีกอาคารส่วนที่แสดงอัญมณี ถ้าจะขโมยอะไรสักอย่างในนี้ ฉันจะขโมยอะไร ดูสิตรงนั้น ในตู้จัดแสดงนั่น รอยกีบหน้า และเศษแผนที่ที่เราเจอในแผงคอของ Trixie ก็เขียนไว้ว่า ร้อยกีบหน ยูเรกา นี่ต้องเป็นเป้าหมายใหม่ของรับไดมอนด์แน่เลย และเราก็จะหยุดเธอให้ได้ ชู่ เงียบหน่อย ถ้าเราอยากหาคำตอบว่ารับไดมอนด์เป็นใคร เราจะต้องสืบกันอย่างเงียบๆและละเอียดถี่ถ้วน ฉันนึกออกแล้วว่าเราควรไปที่ไหนต่อ นี่มาค่ะ ขั้นที่ 5 นะคะ เราไม่มีผู้ช่วยเลยสักตัว รางวัลขั้นที่ 5 ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เมนฮัตตันแล้วนะคะ ใกล้จะได้ร้านค้าแล้วทุกคนต้องสู้ต่อ อีก 1 ขั้นนะคะ อันดับ community ของเราอยู่ที่อันดับ 38 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนฉากหลังกัน ในที่สุดก็ได้ฉากหลังใหม่สักทีนะคะ นี่ฉากหลังของเราก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะ พิพิธภัณฑ์ชูเพชรนะคะ งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลย ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย